รถคุณอยู่ในล็อตนี้เตรียมตัวรับโทรศัพท์ทักแชทมาเพราะว่าผมทักแชทไปเนี่ยผมจำไม่ได้ละ ถ้ารู้ว่ารถตัวเองอยู่ในล็อตนี้ เตรียมตัวรับโทรศัพท์ 2 ทักแชทผมมานะครับแล้วที่สำคัญคือเตรียมตัวรับบิลรับเงินมัดจำไว้เลยคือต้องเตรียมเงินมัดจำไว้เลยนะถ้าผมแจ้งยอดไปก็คืองานจะเริ่มหลังจากมัดจำเลยเพราะว่าตอนนี้คิวมันก็เป็นร้อยครับผมพยายามจะรันให้เร็วถ้ามัดจำเร็วเปิดบิลเร็วก็งานก็จะเสร็จเร็วแต่ถ้ามัดจำช้าแสดงผมจะตัดสินไปเลยว่าคุณยังไม่พร้อมโอเคมาดูกันครับเนี่ยรถประมาณนี้นะมาดูกันครับ PCX 160 สีเทา Lambo ABS คันนี้เป็น คอมไบตัวคอมไบธรรมดาสีน้ำเงินกรมธาตุนะครับแล้วก็คันนี้เป็น 160 ตัวคอมไบธรรมดาสีแดงด้านนะครับคันนี้เป็น 160 สีแดงด้าน ABS นะครับคันนี้เป็น สีขาวนะครับสีขาวตัว ABS นะครับรื้อมาแล้วคันนี้ก็เป็นรถฟีโน่นะฮะ น้ำท่วมรถทั้งหมดเนี่ยรถน้ำท่วมหมดเลย คันนี้มาจัดสภาพใหม่นะครับคันนี้ก็เป็น PCX 160 ABS นะครับ ABS นะฮะมาดูเลขป้ายกันครับ <coughs> อ่ะคันนี้นะครับคันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นรถมีปัญหารื้อมาแล้วไม่จบนะครับคันนี้ก็รถ พี่เขาส่งมาจากหาดใหญ่รถขี่ได้ปกติแค่ว่าจะมาจัดสภาพใหม่นะครับล้างใหม่ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นรถมีปัญหานะครับกล่องอีโมเสียกุญแจรื้อมาหมดแล้วซ่อมแล้วไม่จบส่งมาเดี๋ยวจัดการให้ คันนี้ก็ รับรถสภาพนี้เลยรู้สึกว่ารถจะยังไม่ได้ทำอะไรทีนะครับล้างอย่างเดียวเดี๋ยวผมจะเช็คให้คันนี้นะคันนี้ก็รื้อมาแล้วไม่จบครับแล้วก็ ยก ไม่แน่ใจว่ารถยกรถมาอย่างเดียวเลยไม่ได้ชุดสีไม่ได้มาทีใช่ไหมมาแค่นี้ใช่ไหมโอเคครับแล้วก็คันนี้ก็อันนี้มาด้วยกันสองคันนี้มาด้วยกันนะถ้าผมจำไม่ผิดมาด้วยกันนะครับสองคันนี้แล้วก็คันนี้คือคันสุดท้ายนะครับ อันนี้รื้อเฟรมมาแล้วแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรต่อเดี๋ยวผมเช็คให้ก็จะมีทั้งหมดนะล็อตนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 คัน นะครับในล็อตนี้เฉพาะล็อตนี้อย่างเดียวเนี่ย7คันนะครับอันนี้เป็นวันนี้เป็นวันจันทร์นะฮะวันจันทร์ที่1เหรอ วันจันทร์ที่1กุมภาพันธ์วันจันทร์ที่1กุมภาพันธ์นะครับก็กำลัง เคลียร์รอบนี้เลยก็ตั้งเป้าไว้ว่าคันนี้จะให้เสร็จภายใน7วันนี้เลยนะแล้วก็ส่วนคันอื่นเนี่ยก็จะมีคันนี้นะครับรอจูนกล่องนะครับแล้วก็คันนี้ เจียโน่จากสภาพคลิกคันนี้ก็รอ confirm จากเจ้าของทำเสร็จแล้วX-Max 2คันนี้เดี๋ยวรอ บิวหรือล้างนะครับอันนี้ล็อตที่แล้วนะครับแล้วก็มารถด้านหน้าเนี้ย แกนฟิลาโน่นี่ก็คือรออะไหล่นะครับแล้วก็ คันนั้นก็ ระบบ คันสีดำนี่คือกล่องเสียนะกล่องเสียรอกล่อง แล้วก็ตามนี้นะตามนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะลุยงานกัน โอเคครับตามนี้เลยครับเดี๋ยวเราลุยงานกันเลยเต็มที่เลยครับไป